ตอนนี้เราสามคนอยู่ที่โตเกียว ดิสนีย์แลนด์ ที่นี่เขามีดิสนีย์แลนด์กับดิสนีย์ซี อยู่ในพื้นที่เดียวกันครับ แต่ว่าต้องซื้อตั๋วแยก วันนี้เราเข้าไป ดิสนีย์แลนด์ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดิสนีย์ซี เข้ามาเจอมิกกี้มารอรับเราก่อนเลย แล้วก็ถึงประตูทางเข้าหลักแล้ว ตอนนี้เข้ามาแวะทานอาหารครับ ข้างในเป็น มิกกี้เมาส์หมดเลย อันนี้ก็มิกกี้เมาส์นะ ไม่รู้เขาทำยังไง เนี่ยเป็น seaweed แล้วก็ประทับตาลงไป
เป็นเหมือนเขา stamp ลงไปอ่ะ สวย
จานมิกกี้เมาส์ ข้าวมิกกี้เมาส์ งานมิกกี้เมาส์ เรียบร้อยครับ อาหารของเรามื้อเช้า เดี๋ยวไปลุยกันต่อ ราคา 16,500 เยนก็ไม่แพงมาก แต่ว่าอาหารน้อยมาก มีอยู่ไม่กี่อย่างเอง หาทานข้างนอกมาดีกว่า อันแรกที่เรามาเข้าครับ ล่องเรือโจรสลัด ไปแล้ว เจอขุมทรัพย์แล้ว โอ้
You tell us what needs your bloody help, not them blasted lubbers.
ปลาเหมือนมาก Jungle Cruise ครับ ที่เล่นต่อมาของเรา เรือออกแล้วครับ ไปเที่ยวกันต่อ
上手ですね。あのゴリラが持ってるのはピストル。早く練習してる大変。おっと、さあ一緒に。おっと、おっと、
Big Thunder Mountain ครับ คนรอเยอะมาก ใช้เวลา 45 นาที เรามาที่ยิงปืนก่อนครับ ยิงปืนคาวบอยครับ อันนี้เป็นเรือข้ามฟากครับ เข้าไปบน island นานูแล้วเดี๋ยวไปเดินเดินด้านในเนี่ยเขามีแผนที่มาให้ เป็น island แต่ว่าแผนของเราคือ ข้ามไปแล้วก็นั่งกลับเลย สภาพอย่างนี้เดินไม่ไหวจริง
ดูหน้าก่อน
โอ้โห เนี่ยเพิ่งมาเดี๋ยวทีนี้ถอยลอยลูก ทีนี้ดูหน้าหน่อยที่ลูก
เด็กชายหัวเปียก เหงื่อเต็มเลย
ร้อนมาก นึกว่าอยู่ดิสนีย์แลนด์แบงคอก ค่าน้ำกับค่าขนมแพงกว่าค่าตั๋วแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ซื้อแต่น้ำซื้อแต่ขนม ร้อนไหมลูก
โอ้นี่น่ารักจังอะไรเนี่ย
เป็นเค้ก
อ๋อ
มิกกี้ ตรงกลางนี้เป็นโซนของเด็กแล้วครับ มีพวกม้าหมุน แล้วก็อันนี้ปีเตอร์แพน เรากำลังต่อแถวเข้าไปเล่นปีเตอร์แพนครับ
あれだよ、ウェンディ。
ตอนนี้เราอยู่หลังของปราสาทแล้วครับ เมื่อกี้เข้าไปแบบสั้นมาก รอแบบชั่วโมงหนึ่งเข้าไปประมาณไม่เกิน5 นาที แต่ก็สวยอยู่แต่ว่าแบบสั้นเกินไป เดี๋ยวเรา
ไม่คุ้มไม่คุ้มรอใช่ไหม
ใช่ไม่คุ้ม โอ้โห เสียดายเลยมันสั้นเกินไป เดี๋ยวเราลองไปดูว่าข้างหน้ามีอะไร นี่เหมือนจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสวยเกิน ที่ต่อไปครับ Small World ด้านในสวยอยู่ เดี๋ยวเราต้องลงไปนั่งเรืออีก ที่นี่เรือเยอะมากเลยนะ เรานั่งมา4 เรือแล้วนะ
เออเรือหมดเลย
<laughs> มีเรืออย่างเงี้ยเยอะมาก
ไม่เรือน้ำก็เรืออากาศ
อันนี้นึกว่าเข้าดิสนีย์ซีมา จริงๆเป็นดิสนีย์แลนด์ ใช่หน้า ต่อกันที่บ้านของพินกชิโอครับ คนเยอะเหมือนเดิม โอ้ เป็นเซ่ โอ้โห รถแรงมากเลย โซนถัดมาเป็นตูนทาวครับ นี่จะเป็นของเล่นเด็กหมดเลย ของเล่นเด็กไม่โตมาก ก็จะเล่นได้หมดทุกอย่าง ตัวนี้คือตัวอะไรนะหมา
ลูนี่ตูน
ลูลี่ตูน อ๋อเขาถึงเรียกว่าตูนทาว ตูนทาวโอ้สปินเลย จบแล้วครับหนึ่งอย่าง ตูนทาวแคป เขาเป็นลำละลำละลำ อาหาร แวะทุกร้านครับ ค่าเข้า10,000ค่าอาหาร100,000อันนี้คือเป็นต้นไม้ที่หลอกลวงมาก เดินขึ้นมาปุ๊บ ทางลง <laughs> ไม่มีอะไร ไปอย่างอื่นต่อครับ มาต่อกันที่ roller coaster เด็กครับ โอ้ยสนุกดี เสียงแอบเลย ด้านโน้นเป็นบ้านของมิกกี้ครับ ด้านนี้เป็น บ้านของมินนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกับบ้านของมินนี่กัน โอ้มินนี่อยู่อย่างนี้ เป็นบ้านของมินนี่ มีเตียงนอนด้วย เตียงนอน นี่กำลังเดินเข้าไปบ้านกูฟี่ครับ กูฟี่เฮาส์ พนักงานบอกว่าเป็น shooting game ไอศครีม มิกกี้เมาส์
อือฮึ
อันนี้ของซิดนีย์อันนี้ของมามี่
อ่า นี่ปีเตอร์แพนนี่อะไรมิกกี
อันนี้ขอ้ง daddy ทีรามิสุ
อือฮึ
แล้วก็แซนด์วิชของคนที่เด็กที่สุด
แซนด์วิช
Uncle Joe ถัดมาเป็นรถบัมครับ รอ1 ชั่วโมงครับ ไปต่อครับ ตัดออกหลายอย่างมากเพราะว่าเวลาไม่ทัน แต่ละที่รอนานมาก กำลังเข้าไป ปราสาทของซินเดอเรลล่าครับ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไป ด้านในครับ chandelier ที่ซินเดอเรลล่ามาเต้นรำหรือเปล่า ด้านในหลังปราสาทก็จะมี shop ของมิกกี้เมาส์ครับอันนี้จะเป็นของมิกกี้เมาส์เยอะในนี้ แต่ละ shop ก็จะ อยู่ที่ว่าเป็นตัวการ์ตูนอะไร เข้ามาดูโชว์สุดท้ายก่อนกลับครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วครับ หลังจากชมพาเลทเสร็จ เจ้าของช่องไปแล้ว
Game over
game over ไปท่ามกลางพาเลท ลาไปก่อนที่โตเกียว ดิสนีย์แลนด์ครับผม แล้วเดี๋ยว เจอกันที่ที่เที่ยวต่อไปครับ
ทาดาแฟมิลี่
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
เย้